ไปครับสถานีนี้ผมพานะฮะพารถคันนี้ไปชั่งน้ำหนักกัน เพิ่มเพลานะครับเพิ่มสมรรถนะ ในการแบกน้ำหนักครับ ว่ากี่ตัน ต่อเป็นกระบะเอาไปขนวัสดุเบา มามาดูกันครับ เดี๋ยวคนขับลงนะคนขับลงครับนี่คือน้ำหนักรถเลย ห้าตัน เจ็ดร้อยสี่สิบครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่เนาะ เบาอยู่เนาะ <laughs> คือคอนเซปต์ก็คือไม่เกินหกตัน อ่า ไปลอง test ดูครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ศูนย์นี่สังเกตที่คานหน้านะฮะเวลาเลี้ยวนี่จะมีเสียงดังเอียดอาร์ตเอียดอาร์ต มันเขาเรียกว่ามันจะฝานนะฮะล้อจะฝานถนน นี่ขนาดฝนตกนะครับเงียบกริบเลย ไป ลอง test สถานีขึ้นเนินท่านผู้ชม ขับหลังครับไร้ปัญหาสบายๆ ตัวเพลาที่ยัดมาก็จะ ขับเคลื่อนไปกับแนวล้อหน้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ทางอู่เขาบอกว่ามีสูตรอยู่ ในการทำองศาในการเลี้ยว ไม่ได้มากเหมือนล้อหน้านะ แต่ก็ทำให้การตีโค้งไม่ใช่ปัญหาครับ มีจัดทรงมาด้วย ยื่นกันชนหน้า หกเมตรห้าสิบนะครับระยะกระบะ อ่ะสังเกตให้ดีครับองศาในการเลี้ยว ปะเดี๋ยวเราไปถาม secret กับทางเท่าแก่
สวัสดีครับผมมาวันนี้ก็ได้กลับมาที่อำพันธ์การช่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้คุณทินจะพามาดูเกี่ยวกับอะไร
จริงๆผมสนใจที่บอกว่าแปลงหกเป็นแปด
งอแปลง
เราไม่ค่อยเห็นมันเท่าไหร่
แปลงหกล้อเป็นแปดล้อใช่ไหม
หกล้อช่วงยาว
ใช่หกล้อช่วงยาว
ตัวนี้หกเมตรห้าสิบใช่ไหมฮะ
ใช่ครับหกเมตรห้าสิบครับ
สองร้อยสิบ เอฟ อาร์
ครับ
Forward A สูตรชมใหม่เขา
ครับ
ครับเฮีย ก็ พามาแอบดู secret ของอู่
อ๋อได้เลยอ่ะเดี๋ยวเรามาชมกันเนาะสำหรับสำหรับการทำงานของ
ครับ เริ่มต้นก็คือ เป็นหัวชัดซีมาแบบนี้
ใช่จะเป็นหัวแชสซีมาปกติเลยครับ
ครับ
อันนี้เราจะเตรียมเตรียมตัวในการที่จะเพิ่มเพิ่มคานหน้าเนาะก็จะมีการย้ายอุปกรณ์ต่างๆนะครับก็จะมีพวกถังลมพวกระบบ ระบบถังลมระบบถังน้ำมัน
อ๋อคือคือเราไม่สามารถที่จะยัดเข้าไปได้เลย
ใช่ยัดไม่ได้ครับต้องขยับถอยหลังมาเพราะจะมีพื้นที่ข้างหลังโล่งว่างอยู่
อ๋อ อ่ะฮะคือเรา ครับ ครับ
นะครับเราก็ย้ายถังลมย้ายถังน้ำมันขยับถอยหลังมา
อ่าฮะนี่คือการเตรียมที่จะใส่
ใช่ ขั้นตอนในการเตรียมครับนี่ก็เจาะใส่เต้าแล้ว
อ่าฮะ
เดี๋ยวน้องเขาจะเตรียมเรื่องคานหน้าเรื่องอะไรเข้าเข้ามาเสริมในในจังหวะ ตำแหน่งตรงนี้นะครับ อันนี้คือการเตรียมการเนาะ แล้วก็ส่วนช่วงล้อหลังเราเราไม่ได้ขยับอะไรเราเราจัดการแค่ส่วนที่เป็นคานหน้า
ครับผม
นะครับจะแก้แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำหนักบรรทุก
จากจากหกล้อเดิมๆแท็กซี่แบบนี้มันบรรทุกได้เท่าไหร่ครับเฮีย
ครับ บรรทุกได้สิบห้าตัน
สิบห้าตัน
ครับ
เหมือนจะไม่คุ้มนะ
ก็บรรทุกได้ถามว่าถ้าเป็นรถช่วงยาวขนาดนี้ก็ถามว่าบรรทุกได้น้อย
<laughs>
นะครับ
ถ้าเกิดว่าเขาไปขนวัสดุเบา
ใช่วัสดุ
ก็เหมือนจะไม่คุ้มเขา
ใช่ครับ
ยังไม่ถึงกระบะ
อย่างส่วน
ไอ้นี่เลยยังไม่ถึงไม้สามเลย
ใช่อย่างคันนี้มาจากลำปางนะครับมาจากอีซูลำปางก็คือรถคันนี้จะไปวิ่งผัก
อ๋อ ครับผม
คือเขาบอกว่าปัญหาที่เขาเกิดอ่ะเขามีหลายคันและปัญหาที่เกิดของเขาเนี่ยก็คือว่าเวลาใส่ของเนี่ย เขาขนขึ้น
ฮะ
นะครับไม่ได้ไม่ได้ชั่งน้ำหนัก เวลาเต็มกระบะเขาปุ๊บมันจะเกินอยู่สักประมาณตันหนึ่งสองตันอย่างเงี้ย แล้วเวลาเขาวิ่งไปเนี่ยเวลาขึ้นด่างช่างเนี่ยจะมีปัญหา นะครับเพราะผักเนี่ยมันชั่งเป็นถุงเป็นถุงขึ้นบางทีมันมี error นะครับเขาเลยตัดปัญหาว่าเฮ้ยถ้าเพิ่มคานหน้าไปแล้วน้ำหนักบรรทุกจาก จากสิบห้าตันเนี่ย นะครับตามตามด่านช่างเนี่ยเขาจะให้ถึงยี่สิบเอ็ดตันเลย
อ๋อ
นะครับเขาก็ได้น้ำหนักบรรทุกเพิ่มมาอีกหกตัน
ครับ
แต่ความจริงเขาใส่เต็มข้อก็ไม่เกินหรอกครับแต่คือเขาเพื่อความสบายใจ
แล้วในระบบเราเลยครับที่เราเพิ่มอุปกรณ์เข้าไปน้ำหนักที่เราเพิ่มมา
น้ำหนักที่เราเพิ่มจากเดิมนะครับน้ำหนักที่เราเพิ่มจากเดิมจากน้ำหนักตัวรถเดิมเพิ่มขึ้นไม่ไม่น่าจะเกินห้าร้อยโล
อ๋อครึ่งตันเอง
ครึ่งตันครับ
ล้อสองล้อแล้วก็มีเพลามีคานแค่นั้นเองใช่ไหมฮะ
คานหน้า ใช่ ครับ
อ่ะมาถึงประเด็นหัวใจสำคัญเลย budget budget
ก็ค่าค่าใช้จ่ายของของการเพิ่มคานในพร้อมแบบจดทะเบียนของของที่อำพันการช่างทำอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท
หนึ่งแสนสี่หมื่นพร้อมแบบจดทะเบียน
ใช่พร้อม
เรียกได้ว่าคันนี้มาจากเหนือสุด
เพราะ ครับใช่ครับ
อ่ะมาดูท่านผู้ชม secret อยู่ตรงนี้
อันนี้ก็คือลักษณะลักษณะคานหน้าที่สมบูรณ์นะครับ
ครับผม
ได้ก็เนี่ยครับลักษณะการจะเป็นยึดแหนบยึดเต้ายึดแหนบปกติทั่วไปเลยนะครับแล้วก็ระบบเบรกของเราก็จะต่อระบบเบรกเบรกจะใช้งานได้
อ๋อคือคือล้อนี้มีเบรกด้วยใช่ไหมฮะ
มีครับเพราะเวลาขนส่งขนส่งจะ
อ๋อ
test เบรกด้วยนะครับ
อ๋อครับ
นะครับเรื่องระบบเบรกของเราเราจะต่อไปค่อนข้างครบนะครับ
ครับผม
แต่น้ำหนักที่ลงอยู่เพลานี้น่าจะอยู่ประมาณจากดูจากลักษณะยางที่ที่กดเนี่ยจะอยู่ประมาณอยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของคานคู่หน้า
อืม อย่างยางหน้าเป็น Bridgestone ที่ให้มาก็เป็น Bridgestone เหมือนกัน
บิดโตนครับก็ขึ้นอยู่กับ
ครับผม
ขึ้นจะให้เหมือนเหมือนเดิมตัวรถ
มีคำถามหนึ่งที่อยากถามเฮีย
ครับ
ที่จริงผมเคยทำอ่ะเนาะเฮียบอกว่า อ่าเขาเรียกองศาในการเลี้ยว ล้อคานที่ฝากกับตัวเนี้ยไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วในการหมุนนี่มันจะมีการส่งเสียงการเบียดถนนกินยางไหม
ไม่มีครับอันนี้เราเราปรับองศาจนจนมันได้แล้วครับ
เรียกได้ว่าเป็นสูตรของเฉพาะที่อู่
ใช่ครับก็จะคือเราจะปรับให้เหมาะสมกับการใช้งาน
อืมครับ
เพราะองศาของของการเลี้ยวของคานที่สองอ่ะจะน้อยกว่าคานแรกอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์
ครับไม่มีผลต่อการตีวงวงเลี้ยวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่า
วงเลี้ยวเหมือนเดิม
วงเลี้ยวเหมือนเดิมครับสำหรับถ้าทำขนานกันเลยปุ๊บองศานี้มันอยู่ในมันจะฝาน
อืม
นะครับเราก็ทำองศาเนี่ย ให้เลี้ยวได้น้อยกว่าองศาหน้าอยู่ประมาณสักสิบเปอร์เซ็นต์
ถ้าฝานก็คือเราจะได้ยินเสียงดังเอียดเอียดเอียดอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่อย่างเมื่อกี้ที่เราวิ่งที่เราวิ่งกันก็ไม่มีเสียงเวลาเลี้ยวสุดซ้ายสุดหรือขวาสุดจะไม่มีการ
ครับ
ปกติอะถ้าวิ่งถ้าวิ่งเป็นเส้นทางปกติอะมันจะมองเห็นเลยว่าเวลาเราเลี้ยวสุดเนี่ยมันจะดีดหิน
อืม
มันจะดีดหินออกแต่นี้ของเราเนี่ยจะตามกันเลยจะใช้องศาของของคานหน้าเป็นหลัก
ครับ
ที่จะพาคานที่สองไป
ครับ
นะครับแต่สำหรับถ้าถ้าเราปรับองศาไม่ได้คานที่สองเนี่ยมันจะพาคานหน้าไถไป
อ๋อ ตั้งศูนย์ยังไงก็ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ไม่ได้ครับอันนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเราก็ตั้งศูนย์ให้ลูกค้าเรียบร้อย
อย่างคานตัวนี้ก็ตั้งศูนย์เหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อ
ก็จะผ่านการตั้งศูนย์เรียบร้อยว่าเออระยะของคานหน้า balance จับมาจากหลัง นะครับในการเลี้ยวก็จะรับประกันเรื่องการกินยางเรื่องอะไรของของทางเรา
ครับได้ข่าวว่าที่อู่มีมาตรฐานในการติดตั้งแล้วก็การรับประกันให้ลูกค้าด้วย
ใช่ครับ
ของทางอำพันธ์กี่ระยะเวลานานแค่ไหนครับเฮีย
ก็ถ้าเป็นคานหน้านี่รับประกันให้หนึ่งปีเลยครับสำหรับสำหรับการที่เราทำ
อืม
นะครับเรื่องวิ่งไปกินยางกินอะไรอย่างเงี้ยอ่ะโอเคเราเรามี service มีจัดการให้เออเข้ามาสามารถเช็คศูนย์เช็คอะไรได้เรียบร้อย
อ่ะโอเคครับมาเดี๋ยวไปต่อรอบคันอีกสักหน่อยหนึ่งคันนี้คอนเซ็ปต์ก็คือเรียบหรูง่าย
ครับอันนี้เขาเขาเน้นพื้นที่ใช้สอย
ๆอ่าฮะ
คันนี้เน้นพื้นที่ใช้สอยข้างในเนี่ย ให้ใช้สอยได้สองเมตรสามสิบ
ครับผม
นะครับก็จะกว้างสุดตามตามที่กฎหมายกำหนดเลยวัดนอกก็สองสี่ศูนย์ เอาถ้าฝั่งนี้เราจะมีระบบกลไกในการทำงานของของของเราที่เป็นเอกลักษณ์
อ่าฮะ
นะครับ ของของอำพันการช่างเนี่ยจะใช้ในการถ่ายน้ำหนักอยู่สองจุด
ครับเฮียจุดไหนที่ผมมองเห็น
นะครับ อ่าอันนี้จุดแรกในการถ่ายน้ำหนักที่เป็น booster ในการถ่ายน้ำหนัก
ครับ
นะครับนี่ booster ตัวที่หนึ่งเราก็จะมี booster ตัวที่สอง
อืม
นะครับอันนี้จะเป็น booster ตัวที่สองในการถ่ายน้ำหนักก็จะเป็นสองช่วงนะครับ เพื่อจะเป็นการผ่อนแรง นะครับของระบบพวงมาลัยเวลาเรา
อ่าฮะ
ปกติเวลาเพิ่มคานมาเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องระบบการทำงานของระบบปั๊ม power ทำงานหนัก
ครับ
แต่ของเราเนี่ยจะไม่มีผลต่อปั๊ม power
อือฮึ
พอเราใช้ตัวถ่ายแรงสองตัว
ครับ
นะครับจะเป็นการทดแรงให้ให้ให้พวงมาลัยอ่ะไม่ได้หนักขึ้น ลูกค้ามีปัญหาเรื่องน้ำหนักเกิน นะครับเราก็จะแก้ปัญหาตอบโจทย์ในส่วนที่ที่เป็นปัญหาของลูกค้า นะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับเฮ้ยใช้งานแบบเนี้ยผมมีปัญหาแบบเนี้ยนะครับอยากเพิ่มน้ำหนักบรรทุก ใช้กรณีไหนดี
ครับ
นะครับเราก็จะมีโจทย์ให้คุณเลือกแล้วก็จะถามคุณแหละว่าการใช้งานของคุณคืออะไร นะครับจะเซตให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้ามากกว่า ครับไม่ใช่แบบเฮ้ยอย่าอู่จะแนะนำแบบนี้ทำแบบนี้เลยไม่ใช่ครับบางทีเหมือนที่ผมบอกว่าบางทีคุณอาจถามมาเพื่อคุณอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ ผมอาจจะบอกว่าเฮ้ยสิ่งที่คุณจะทำมันไม่เหมาะหรอกต่อการลงทุน
ครับ
นะครับขึ้นอยู่กับเฮ้ยการลงทุนของของลูกค้าเนี่ยมันเป็นต้นทุนอ่ะผมว่าเขาอยากให้เขาได้ประโยชน์สูงสุดในการใช้งานของเขามากกว่าผมมีต้นทุนแค่เนี่ยสำหรับการทำขนาดเนี่ยทำได้ไหม เราก็แจ้งคุณไปว่าอ่าถ้าทำขนาดนี้อุปกรณ์แต่ละอย่างมันจะเหลือประมาณนี้คุณโอเคไหม
อ่าฮะ
นะครับเพราะว่าต้นทุนของแต่ละแต่ละที่แต่ละคนก็ไม่เท่ากันจะทำให้เหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็เหมาะสมกับค่าใช้จ่ายของทุนทุนในการใช้จ่ายของคุณมากกว่าเกิดประโยชน์สูงสุดในในทุนที่คุณจำกัดอ่ะคุณมีทุนจำกัดแค่เนี่ยเราจะทำยังไง
ครับ
มากกว่า
โอเคครับเฮียขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับ
ได้ ได้ครับขอบคุณครับ
แหนบที่เสริมเป็นอ๋อเป็นแหนบตับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ปกติติดรถมาจะไม่มีจะไม่มีโช้คนะ
ครับ
คือเนี่ยจะอีซูเนี่ยจะไม่ใส่โช้คหลังมา
อ๋อ
เนี่ยเดิมๆจะไม่มีโช้คหลัง
ครับเฮียอ๋อนี่ผมเพิ่งรู้นะ
นะครับแต่แต่การใช้งานที่เหมาะสมของเราเนี่ยเราจะเสริมเนี่ยเข้าไปเพิ่ม
อ๋อเสริมแหนบแล้วก็เสริมโช้คเข้าไป
ใช่แล้วก็เนี่ยดูลักษณะการทำงานของโช้ค
ครับ อันนี้คายาบ้าใช่ไหมฮะ
ใช่การที่จะโยนใช่คายาบ้าครับ เวลารถเวลาการทรงตัวเนี่ยมันจะทรงตัวดีขึ้นมันจะไม่โยน
ครับ
เวลาน้ำหนักรถเยอะๆนะครับแล้วเราก็เสริมแหนบหลังแปดตัวแหนบหน้าสองตัว
อย่างอย่างสิบล้อมีโช้คมาไหมครับเฮียข้างหลัง
สิบล้อข้างหลังไม่มีโช้คมาเพราะมันเป็นแพเป็นแท่น
อื
นะครับ มันให้ตัวไม่ได้ แต่ของหกล้อเนี่ยมันให้ตัวได้ เพราะเราจะเพิ่มเรื่องการเข้าโค้งอ่ะ อย่างบางทีเห็นสังเกตดูเวลารถเข้าโค้งแล้วมันโยน
ครับ
แต่เนี่ยโช้คมันจะช่วยล้างไว้
อ่าฮะ
ไม่ให้น้ำหนักมันโยนถ่ายไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็จะสู้กันโดยการเนี่ย อันนี้คือใช้งานใช้งานจริงได้
ถ้าเป็นรุ่นเล็กมันมีโช้คมาไหมเฮียหกล้อไม่มีเหมือนคือในบรรดาหกล้อคือไม่มีโช้คมาเลย
ไม่มีเหมือนกันครับ ใช่
อ๋อ
ยังไม่ใส่โช้คมานะครับ อันนี้คือเราไปเพิ่มให้สมรรถนะการใช้งานของรถได้ดีขึ้น
เสริมแหนบแล้วก็ใส่โช้ค
ใช่ เราก็จะทำเหมือนของรถรถห้างติดมาเลยอ่ะ เราจะจัดการทำงานแบบจุดยึดจุดอะไรให้เรียบร้อย
ครับผม
เรื่องจุดยึดถุงวนจุดยึดอะไรเนี่ย เราจะจัดการทำให้เรียบร้อยเลย เราจะไม่ออกไปฝากออกไปฝากอะไรทั่วเนี่ยเนี่ยครับ จุดยึด
ครับ
เนี่ยที่ทีมเขียน
ครับผม